Part 1.
บัวชมพูฟอร์ดที่วันนี้ควงลูกชายฝาแฝดน้องมาก น้องเหมามาเมาเผาคุณแม่และเปิดเผยวิธีสืบเรื่องสาวๆของลูกชายระวมอทั้งลูกชายแพ้อาหารหนักอันตรายเกือบถึงชีวิตคำพูดของลูกชายที่ทำให้คุณแม่บัวชมพูเจ็บจี๊ดไปถึงขั้วหัวใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ช่องวัน 31 ที่มีเบ้นพรชิตา ชมพู่ก่อนบ่าย และสินแสเป็นหนึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ลูกทั้งสองคนหล่อมากกี่ขวบแล้ว มาก อายุ 11 ครับ เพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตมาหมาดๆเป็นยังไงบ้าง บัวชมพู สนุกสนานมากเหมือน reunion มาเจอกันจริงๆ ก็ไม่ได้ขึ้นเวทีสักปี2ปี เพราะปกติก็เจอกันเรื่อยๆ ก็ตื่นเต้นซ้อมกันเยอะป๊อปแองเจิล3คนต้องมีท่าเต้นพร้อมกัน ลูกสองคนตามไปดูตั้งแต่วันซ้อมไม่ยอมกลับบ้าน เหมาอยากดูแม่ร้องเพลงครับ บัวชมพู น้องมากเป็นตากล้องตาถ่ายให้ เห็นคุณแม่ร้องเพลงบนเวทีอยากเป็นเหมือนคุณแม่ไหม บัวชมพู น้องเขาเขินๆแต่เมามีแววเป็นศิลปิน เพราะชอบร้องเพลงเป็น artist ชอบวาดรูปอะไรที่เป็นงาน art จะทำได้ดีเขาเป็นเด็กเวลาอยู่โรงเรียนจะมีโลกส่วนตัวร้องเพลง ซึ่งคนอื่นจะไม่มีเหมาร้องมากจะเต้นเป็นสายตลก พ่อเป็นนักธุรกิจมีใครอยากเป็นเหมือนพ่อบ้าง บัวชมพู มากมีแววแต่ลูกคนโตที่ไม่ได้มาเขาจะเป็นหัวธุรกิจคนนั้น เรื่องการเงินการคำนวณจะคำนวณเสร็จสรรพเหมือนคุณพ่อ เป็นสายกีฬาเหมือนคุณพ่อ บัวชมพู คนโตจะสายกีฬามากๆเรื่องการแข่งขันเขาจะได้ดีเป็นนักว่ายน้ำนักกอล์ฟตอนนี้น้องก็เล่นกอล์ฟอยู่ ลูกๆไม่เคยรู้ว่าเราเป็นศิลปินที่ดังมาก บัวชมพู เขาอาจจะรู้ว่ามีเพลงแต่ละครจะไม่ได้บอกเขารู้ไหมว่าแม่ดัง มาก รู้ครับหมามีบอก เหมา ตอนไปคุยแล้วโชว์หมามีอยู่ในละครเจอแฟนคลับ บัวชมพู ไม่ค่อยให้เขาดูละครเพราะกลัวลูกล้อค่ะ หัวเราะถ้าเพลงนี่โอเคให้ฟังตลอด ไม่ค่อยเปลี่ยนหน้าเด็กเหมือนเดิมแปะ บัวชมพู เบ้นก็เหมือนเดิมหัวเราะ เห็นรูปคุณแม่สมัยก่อนเป็นยังไง เมา สวยครับตอนนี้สวยเหมือนเดิมครับ บัวชมพู ลุ้นคำตอบแทบตายหัวเราะ คนโตอายุเท่าไหร่ บัวชมพู 14 ค่ะสองคนนี้ 11 เป็นฝาแฝดที่ไม่เหมือนกันเลยนิสัยก็ไม่เหมือนเมาผมหยิกมากผมตรงคนหนึ่งตาตีอีกคนตาแม่หยิบมาสลับกันเขาเป็นฝาแฝดแต่ไข่คนละใบค่ะ ซึ่งดีมากนะคะตอนแรกกลัวว่า มีลูกแฝดจะเหนื่อยเป็น2เท่าแต่ไม่เหนื่อยพอเขาเริ่มโตเขาเล่นกันเองบางทีเขาก็ไม่ได้สนใจเราเขาเหมือนมีเพื่อนเป็น buddy กัน ลูกชายคนโตเริ่มมีโลกส่วนตัว บัวชมพู อายุ 14 ก็เริ่มชอบอยู่ในห้องตัวเองแม่ก็ไปแอบดูว่า คุยอะไรมีแชทก็พูดน้อยลงครับแต่ก่อนจะเจาะแจ๊ะเรื่องสายแม่ก็ต้องตามสืบจากสองคนนี้ เพราะถามทีไรก็ไม่มี เขามีแฟนหรือยัง เมา เขาไม่ค่อยบอกครับ บัวชมพู เขารู้ว่าถ้าสองคนนี้รู้แม่รู้ เราละมีแฟนหรือยัง เมามาก สายหน้าพร้อมกัน บัวชมพู ไม่มีอยู่กับแม่ไปก่อน คนโตอายุ 14 สูงเท่าไหร่ บัวชมพู 178 เซนติเมตร เขาเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กจากว่ายน้ำตอนนี้ ชอบกอล์ฟคุณพ่อสายกีฬา extreme ชอบพาไปเล่นสโนว์บอร์ด